สวยเก่งไม่ธรรมดา เปิดเจ็ดดาราสาวภรรยานักการเมืองคนดัง บอกเลยว่าดีกรีแต่ละคนนั้นไม่ธรรมดาจริงๆ บางคนนอกจากจะเป็นนักแสดงแล้วก็ยังช่วยสามีทำงานด้านการเมืองช่วยเหลือประชาชน จะมีใครกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันได้เลยจ้า คนที่เจ็ดเป้ยปานวาดภรรยาสาวคนสวยหลังสามีป๊อปนิธิลงสมัครเตรียมชิงเก้าอี้เขตทวีวัฒนาหนองแขมว่าที่ผู้สมัครสสกทมสังกัดพรรคพลังประชารัฐเดินตามรอยคุณพ่อพลเอกสนธิทางนี้เจ้าตัวเผยภรรยาให้กำลังใจดีเพราะเธอรู้ว่าเขามีความตั้งใจที่จะเข้ามาทำงานให้กับประชาชนจริงๆ คนที่หกกบสุวนันท์ต่อกันที่ดาราสาวคนสวยแต่งงานกับอดีตนักแสดงบุ๊กดนุพรหลังสามีหันหลังให้กับวงการบันเทิงเริ่มเข้าการเมืองโดยการเข้าสังกัดพรรคไทยรักไทยและก็ยังดำรงตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นตำแหน่งแรกในทางการเมืองอีกด้วยต่อมาก็ได้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสแม้ว่าจะไม่ได้รับตำแหน่งแต่ก็ดำรงตำแหน่งรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีปัจจุบันหนุ่มบุ๊กก็ยังอยู่ในสังกัดพรรคเพื่อไทยอีกด้วย คนที่ห้าฟ้าใสออนจิรา นักแสดงสาวแถมยังควบกับตำแหน่งนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครราชสีมาเป็นภรรยาสาวของผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีอย่างสยามสิริมงคลงานนี้นอกจากจะกลายเป็นคุณนายผู้ว่าอุดรแล้วเธอก็ยังทำงานเพื่อสังคมอีกด้วย คนที่สี่นุสบาปุณณกันต์ดาราสาวสวยนางเอกดาวค้างฟ้าที่ยังคงรับงานละครอยู่แถมยังเป็นภรรยาของบีพุทธิพงษ์ปุณณกันต์พี่ชายของบุ๊กดนุพรซึ่งในอดีตเขาเคยดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมปัจจุบันบีพุทธิพงษ์ร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทยในพื้นที่กรุงเทพมหานคร คนที่สามนาเดียสนกุลเป็นทั้งนักแสดงและอดีตพิธีกรสาวรายการดาวกระจายก่อนจะแต่งงานกับหม่อมหลวงอภิมงคลโสนกุลอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของกรุงเทพและรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์แม้ว่าจะไม่ค่อยได้เห็นงานในวงการบันเทิงแต่ชีวิตรักก็แฮปปี้ดีมีทายาทถึงสองคนด้วยกัน คนที่สองกบประภัสรา นางงามและผู้จัดละครสุดสวยต้นตำรับสาวในวงการบันเทิงเธอได้สมรสกับเอพรเทพเตชะไพบูลย์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งทั้งคู่ก็ยังมีลูกสาวสุดสวยอย่างน้องเหนือมาเป็นโซ่ทองคล้องใจปัจจุบันเอพรเทพก็ได้ย้ายไปร่วมงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คนที่หนึ่งปูมัณฑนา นักแสดงสาวภรรยาของหานหิมะทองคำเป็นสมาชิกพรรคมาหลายพรรคในแวดวงการเมืองซึ่งปัจจุบันก็อยู่ในสังกัดพรรคชาติไทยพัฒนาซึ่งหานเองก็เคยเป็นนักแสดงมาก่อนจนทำให้ทั้งคู่นั้นแต่งงานกันและก็มีทายาทด้วยกันถึงสามคน